ครับ สวัสดีครับ ผม Big ASKBIG นะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับน้องๆอีก สองคนก็คือเต็มกับกายนะครับ
เอ
เฮ้ แต่เราไม่ได้มากันแค่สามคนนะคะ เรายังมีว่าที่หมอมาด้วยกันอีกสามคน
อ่า
งงไหม
โอเค ก็จะรวมทั้งหมดมี หก คนนะคลิปนี้
ถูกต้องค่ะใช่
สบายๆ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เต็มกับกายแนะนำตัวกันก่อนว่าเขาคือใครนะ อ่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อกายครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ม สี่ เตรียมอุดมรุ่นแปดสิบสามครับ
อ่ะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา
อย่าเมินกันอย่างนี้สิ สวัสดีค่ะ ชื่อเต็มนะคะ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามา ตอนนี้กำลังจะเข้าศึกษาที่ ไอ เอส อี จุฬาค่ะ ก็ทุกคนเต็มขอฝากคลิป ที ยู Open House ด้วยนะคะ เอ่อ เข้าไปในช่องนี้เลย แล้วก็ไปหาหน้าสวยๆ
เออ ใช่ เพราะว่า
สักอันที่เป็นแบบต้นคลิปใช่ค่ะ
นางเป็นนางเอกคลิปที่แล้วอยู่ใช่
ฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ดูกันด้วยนะคะ
อ่า โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่
อ๋อ
อืม
ที่มากันเยอะๆเนี่ย
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาคุยกับพี่ๆที่สอบเข้าหมอติดไปแล้วครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้
อ่า
เราจะมาล้วงลึกหาความลับ
อ่า ทุกอย่างที่ต้องรู้ดีกว่าวันนี้
ถูกต้อง
เรามาหลายคนด้วยไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ เรามามีต้องสามคน
อ่า โอเค
เทพๆทั้งนั้นเลย
ได้
อ๋อพี่ที่นี่ก็ชื่อ Open House นี่ไม่ใช่หรอ ใช่ปะ
ใช่ ที่นี่คือชื่อ Open House Cafe and Hostel
อ่า
เออ นี่จริงๆ เมื่อกี้มาช้าคนนี่อย่างเยอะสั่งอย่างทีแต่พอดีพี่เซียน
พี่นี่ที่ชื่อ Open House นี่คือมันเป็นบ้านหรือยังไงครับ
ใช่ นี่คือบ้านจริงๆ ก็คือเขาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็เปิดเป็น three in one เลย คาเฟ่ด้วย แล้วก็ห้องพักโฮสเทลก็มีเออ
เฮ้ย น่ามาอยู่อ่ะพี่ ใกล้เยาวราชด้วย
เออ
หาของกินสบาย
ใช่ สนใจสนใจมาอยู่ไหม
สนใจสนใจ
ไม่เขายังไม่เปิดโฮสเทลยังไม่เปิด
โอ้พี่เมื่อกี้ผมเดินไปเข้าห้องน้ำเห็นกำแพงมีรูนี่ดีไซน์หรือเปล่า
อ๋อไม่อันนั้นเก่า <laughs> นี่เชื่อไหมว่าที่เนี่ยอากงเขาเจ้าของนะเขาสร้างเองเมื่อ เจ็ดสิบ ปีกว่าเลยนะ คือ เจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยสร้างที่เนี่ยแล้วก็อะไรที่แบบปัจจุบันเขา renovate ได้เขาก็ renovate อะไรที่แบบคงความคลาสสิกไว้เขาก็ยังคงไว้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ เออ อ่ะก็เอาง่ายๆเลยเหมือนเจ้าของร้านเขาอยากจะได้บรรยากาศเก่าๆสนุกสนานกลับมามานั่งเล่นนั่งคุยเมาท์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยมานั่งแบบสังสรรค์เหมือนหลานคุยกับป้าอะไรเงี้ยมาคุยกันเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนอารมณ์ที่เรามาแบบมานั่งเล่นบ้านเขาใช่ไหมครับ
เออมานั่งเล่นบ้านเพื่อนเงี้ย
แต่เราไม่รู้จักเจ้าของบ้านนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาบ่อยๆก็รู้จัก
โอเคโอเคได้ได้ได้
<laughs> มาบ่อยๆ มาแล้ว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 
ไปมาเลย
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับมามามาสั่งน้ำก่อนมาสั่งน้ำก่อนมาเดี๋ยวพี่เป็นบาริสต้าให้สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอาอะไรหมี
มีมอคค่าไหมครับ
ไม่มี
คาปูชิโน่
หมด
เอสเปรสโซ่
ยังไม่เติม
มีอะไรบ้าง
อเมริกาโน่อเมริกาโน่ได้ไหม
ได้ฮะแบบเย็นนะ
เอา ไม่มีมีแต่ร้อน
อ้าว
สรุปอเมริกาโน่ได้นะ
ได้ฮะ
โอเค อ่ะทีนี้จะเสิร์ฟเป็นถังอ่ะเดี๋ยวเราเอาหลอดจิ้มดูดเลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออเอออันนี้อันนี้เอาอันนี้อเมริกาโน่แล้วก็เอาหลอดไหมหลอด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปที่โต๊ะดีกว่า
โอเคโอเคได้ได้ได้เอาอะไรเบส
ผมไม่เอากาแฟดีกว่าพี่ผมเอาชาเขียวแล้วกัน
มันไม่มีผงนะดิหมดแล้ว
งั้นเอาชานมก็ได้พี่
ชานมใบชามก็ไม่มียังไม่ได้เติมเลย
งั้นพี่เหลือน้ำอะไรบ้างอะ
ตอนนี้เหรอมันจะมีน้ำซุปกับน้ำแกงกันได้ไหม
เออเอาเอามาเหอะพี่ <laughs> อะไรก็ได้
เย็น
เอาเอาร้อนกันพี่
ได้โอเคใส่ถ้วยหรือใส่ชาม
ไม่มีแก้วเหรอพี่
เอาเอาเดี๋ยวจะใส่
อ่ะถ้วยก็ได้ถ้วยก็ได้ถ้วยก็ได้
นั่งรอเลยอยากกินอะไรดี
หนูอยากกินบลูโซดาค่ะพี่แต่ว่ามันไม่มีในเมนูอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้แก้วอะไรบ้างเอาร้อนหรือเย็นแก้วเล็กแก้วใหญ่ เอาอะไรละเอียดยังไงเดี๋ยวไปซื้อให้เลยแถวนี้มี
สองมาตรฐานจะจัดเลยพี่
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวัสดีครับ ก็ชื่อหมีนะครับ ตอนมต้นก็เรียนอยู่โรงเรียนโยธินบูรณะภาคภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตอนมปลายก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สายการเรียนวิทย์คณิตนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าศึกษาต่อที่คณะแพทย์มหาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> ต้องบอกว่าหมีนี่เป็นคนที่เรียนดี แต่ว่าสาวเยอะในหัวมีแต่เรื่องสาว ตอนเรียนก็คิดแต่เรื่องสาว เดินเจอข้างนอกก็เจอแต่กับสาว มีแต่สาวในหัวมีแต่เรื่องสาวทั้งนั้นเลย
พูดมาขนาดนี้แล้วพี่ว่าตัวเองเจ้าชู้เลย เหมือนเอาตัวเองมา
ต้องรับสิรับ เออต้องรับต้องรับ
ถึงผมจะเจ้าชู้แต่ว่าก็มีความรู้นะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อแคร์นะคะ ตอนมต้นอยู่โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ โครงการ เอส เอ็ม พี หรือที่เรียกว่า Gifted แล้วก็เพิ่งจบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ กำลังจะเรียนต่อที่คณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อ่าต้องบอกว่าแคร์เป็นผู้หญิงที่ทั้งหน้าตาดีเรียบร้อย แล้วก็มีความรับผิดชอบมาก นี่ขนาดตอนติดต่อถ่ายนะ มีคอยแบบว่า keep up ตลอดว่า โอเคพี่วันนี้หนูได้วันนี้หนูไม่ได้ สรุปคือ perfect
ครับผมชื่อว่าเบลสนะครับ ตอนอนุบาลกับประถมอยู่ <laughs> อยู่สองภาษาลาดพร้าวนะครับ ตอนมต้นเนี่ยอยู่โยธินบูรณะครับภาคภาษาอังกฤษเหมือนกับหมีนะครับ แล้วก็ตอนมปลายอยู่เตรียมอุดมครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
โอเค หัวดีแต่ขี้เกียจจบ
ทำไมอยากจะเข้าหมอกัน
คือถ้าถามว่าอยากเข้าไหมมันมีความอยากอยู่ครับแต่ว่าผมก็รู้เหมือนกันว่าถ้าเข้าไปแล้วผมจะทำได้ดีขนาดไหนหรือแบบผมจะชอบมันขนาดไหนคือทุกๆคนก็ไม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราชอบการทำงานประมาณไหนซึ่งผมมองว่าสายอาชีพนี้เป็นสายอาชีพที่มั่นคงครับมั่นคงทางการเงินและยังสามารถเป็นอาชีพที่ให้คนอื่นได้ด้วยครับไม่ว่าจะให้ชีวิตหรือการให้การรักษานั่นแหละครับ
แล้วพี่ๆรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับว่าตัวเองอยากเป็นหมอ
ถ้าถามว่ารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่คือจนตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าพี่อยากเป็นหมอเพราะว่าพี่ไม่ได้รู้ว่าพี่อยากเป็นขนาดนั้นไหมจนกว่าจะได้เข้าไปลองทำพี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่จะชอบอาชีพแบบไหนพี่รู้แค่ว่าอาชีพแบบไหนทำงานประเภทอะไรแต่ว่าสุดท้ายพี่เชื่อว่าคนคนหนึ่งอ่ะจะชอบทำอาชีพอาชีพหนึ่งได้ตลอดชีวิตก็คือคนคนนั้นต้องไปสัมผัสอาชีพนั้นก่อนว่าตัวเองชอบมันจริงๆไหมซึ่งพี่ก็คาดหวังไว้ว่าพี่อยากจะชอบมันนะพี่อยากจะทำมันให้ดีที่สุดครับ
ก็สำหรับเราก็คืออย่างที่เราบอกเลยเรารู้ตัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออเราอยากเข้าหมอนะแล้วก็พอรู้ตัวก็เลยเตรียมตัวให้แบบให้มันพร้อมที่สุดเพื่อที่เราจะแบบได้ทำอาชีพที่เราอยากทำแล้วก็คิดว่าถ้าได้เข้าไปเรียนหมอแล้วเนี่ยก็คือยังจะทำอย่างที่คิดก็คือตั้งใจเรียนในคณะให้ดีที่สุดเพื่อที่โตไปเราจะได้เป็นหมอที่ดีที่ช่วยเหลือผู้คนได้
อันนี้จริงๆก็คือเห็นด้วยกับหมีนะครับคือจริงๆอ่ะมันอยากแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพอเข้าไปเรียนมันก็คงแบบเฮ้ยมันเหนื่อยว่ะอะไรอย่างนี้ว่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไว้ครับเดี๋ยวมันก็น่าจะผ่านไปได้ได้ดีแล้วก็จะทำให้ให้ดีที่สุดครับผม
อ๋อแล้วถ้าพี่ไม่อยากเป็นหมอพี่อยากเป็นอะไรกันนะครับ
คือจริงๆอ่ะตอนแรกนะคืออยากเรียนดนตรีคือแบบไปเรียนดนตรีเลยแต่ว่าคือดนตรีหลายๆคนก็บอกว่าพอเรียนเป็นอาชีพอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องตั้งใจกับมันมันแล้วมันจะไม่มีความสุขกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นหมอเราน่าจะไปเป็นเชฟมั้งเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดได้เป็นเชฟปุ๊บอะเราน่าจะแบบได้กินอาหารอร่อยอร่อยทุกวันเพราะว่าเราเป็นคน enjoy eating มากก็เลยเออถ้าเกิดไม่เป็นหมอก็คงเป็นเชฟเนี่ยแหละ
บ้านผมอะทำบัญชีมาทั้งพ่อแม่แล้วก็พี่ชายเลยซึ่งเคยคิดไว้นะว่าถ้าผมไม่ได้เรียนหมอเงี้ยผมก็อาจจะเข้าทางบัญชีทางด้านการเงิน marketing ไปแทนครับ
อืมทุกคนก็มีแบบหลายคิดหลายความคิดหลายมุมมองเนาะแล้วทำไมทุกคนเลือกเข้าหมอจุฬากันนะ
ก็ถ้าเป็นเราก็คือเราเห็นว่าจุฬาเหมือนเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงเก่าแก่แล้วก็เป็นที่ยอมรับรวมถึงรู้สึกว่าเหมือนสภาพแวดล้อมมันใกล้เคียงกับโรงเรียนเตรียมตอนมปลายเราจบเตรียมมาเราก็อยู่แถวสยามแถวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติไปอยู่จุฬาแบบช่วงแรกๆมันยังไม่ต้องอยู่หอไม่ต้องอะไรก็มีชีวิตไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย
ว่าแต่กายกายอยากเป็นหมอบ้างไหมเนี่ย
เคยเคยอยากครับ
โหอยากเป็นหมอ
อยากได้หมอครับ
โอ้โห ม สี่ เองนะเราโอ้ยถ้าอยากเป็นหมอขนาดนี้เนี่ยต้องถามพี่ๆเขาแล้วมั้งว่ารายละเอียดการเข้าหมอเป็นยังไง
เออตอนสอบเข้าแพทย์นี่มีกี่รอบเหรอครับ
คือจริงๆก็มีประมาณสี่รอบเนาะก็รอบแรกจะเป็นรอบยื่นคะแนน บี แมท รอบสองจะเป็นรอบพอร์ตรอบสามก็รับตรงร่วมใช้คะแนนกสพทเก้าวิชาสามัญครับแล้วก็รอบสี่นี่เปิดเป็นบางมหาลัยนะครับไม่ได้เปิดทุกมหาลัยเป็นการยื่นคะแนนแล้วแต่มหาลัยเหมือนกันครับต้องไปดูรายละเอียดเองซึ่งไม่รู้ว่าปีหน้าจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงเหมือนกันครับแต่ว่าปีพวกพี่เป็นอย่างนี้นะ
อืมแล้วทุกคนเข้ารอบไหนกันคะเนี่ย
เข้ารอบสามกันทุกคนเลยค่ะ
อ่า
รอบรับตรงร่วมกัน
ช่วยเล่าประสบการณ์แบบการเตรียมตัวหน่อยได้ไหมแบบมีทริคไหมแต่ละวิชาไหมเตรียมตัวกันนานขนาดไหนอะไรเงี้ย
ของเราก็คือเริ่มจริงจังกับเรื่องเอ็นเนี่ยคือตอนปิดเทอมใหญ่ก่อนขึ้นม หกช่วงนั้นก็คือไปเรียนเหมือนแบบวิชาหลักๆที่เหมือนแบบทั้งน้ำหนักเยอะแล้วก็ต้องอาศัยความเข้าใจก่อนอย่างพวกเลขฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยคือชีวะเราก็เรียนมาเรื่อยๆนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมากถ้าเกิดมาเก็บทีหลังมันเก็บไม่ทันอ่าวิชาไทยกับสังคมอ่ะเรามาเก็บช่วงตุลาเพราะว่ามันเป็นวิชาท่องจำเหมือนแบบรีบเรียนไปมันก็ลืมอ่ะคือมันเป็นวิชาที่เปอร์เซ็นต์น้อยด้วยมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองก็ถ้าเกิดสมมติเราเรียนไม่ทันจริงๆอ่ะมันอาจจะมีบางส่วนที่เราอาจจะแบบตัดออกแบบเทได้แต่ว่าไม่แนะนำให้เทแบบเทไปเลยเพราะว่าเหมือนสอบหมอแต่ละวิชามันมีเกณฑ์ขั้นต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราคะแนนไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะไม่เอาคะแนนของเราทั้งหมดไปพิจารณายื่นเข้าหมอก็คือไม่มีสิทธิ์ยื่นเข้าหมอเลยก็เลยแบบว่าห้ามเทเทไม่ได้
ที่เราอยากแนะนำก็คือพยายามรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยคนเราอาจจะไม่เหมือนกันถ้าไม่ได้คำนวณก็ต้องทำอย่างนี้นะไม่ได้ท่องจำทำอย่างนี้พยายามรู้ตัวว่าเออเราต้องทำอะไรพยายามวิเคราะห์ดีๆว่าเนื้อหาตรงนี้เราได้แล้วเราไม่ได้แล้วคือเพื่อนเรียนอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องเรียนตามก็ได้คือบางครั้งเราสอบอะมันมันอยู่กับตัวเราเองก็พยายามทำอย่างนั้นทำทุกวันให้ดีที่สุดพยายามคิดดีๆว่าเราต้องทำอะไรอยู่ในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือผมพื้นฐานยังไม่แน่นพวกพี่มีคำแนะนำกันยังไงบ้างครับแล้วคือเพื่อนผมอะครับอยู่ดีๆตอนม หกปุ๊บอยากเป็นหมอนี่พี่มีคำแนะนำกับเขายังไงบ้างอะครับ
สำหรับคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าอยากเข้าเงี้ยแล้วมันช้าแต่ละที่ที่เรียนพิเศษอย่างเงี้ยพี่มั่นใจนะว่าแบบทุกที่อ่ะค่อนข้างจะมีคอร์สเรียนที่แบบสำหรับรวบรัดสำหรับคนที่แบบเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันแบบชั่วโมงน้อยเนื้อหาได้คร่าวๆคือเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าด้วยเวลาที่ไม่มีอ่ะจะให้ได้เนื้อหาแบบเต็มๆเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้เหมือนกันคือเราก็ต้องจัดเวลาให้ดีมากๆด้วยการแบบขยันกว่าคนอื่นเขาในฐานะที่แบบชดเชยว่าเรารู้ตัวช้าเงี้ยแล้วคือคนอื่นเนี่ยรู้ตัวเร็วกว่าเราแบบปีสองปีเงี้ยเราต้องชดเชยปีสองปีนั้นอ่ะด้วยแค่ปีเดียวที่เราต้องทำซึ่งเราก็ต้องหมั่นทำโจทย์หมั่นเรียนหมั่นทำทุกอย่างเลยข้อสอบเก่าอะไรก็ต้องดูให้หมดเอาเป็นว่าเราก็ต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุดก่อนดีกว่าแล้วก็คะแนนหรือทำได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันทีหลัง
แล้วแล้วถ้ารู้ตัวก่อนวันสอบเลยอะครับ
อุ้ย ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องอีกสักปีนะ
ท่องท่องข้อสอบเก่าเข้าไป
เบสไม่มีเพิ่มเติมในเรื่องคำในการ ถ้ามีก็มีไม่มีไม่เป็นไร
อ๋อคือ อ่าโอเคไม่มีก็ได้
ไม่มี
แล้วพี่เครียดบ้างไหมครับ
หมายถึงวันสอบเหรอ
วันที่ไอ้หมีรถไฟชนกันอะ
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง
อ๋อไม่ใช่พี่หมายถึงเครียดในวันสอบ
ก็คือเราคิดว่าทุกคนน่ะมันต้องเครียดเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะแต่ว่าจะเครียดมากน้อยก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตของแต่ละคนด้วยถ้าความเครียดในระดับที่พอดีอะเราว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการสอบหรือต่อการเตรียมตัวทำอะไรก็ตามเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความรับผิดชอบแล้วก็มีความพยายามกับเรื่องเรื่องนั้นมากขึ้นแต่ว่าถ้าความเครียดที่มันอยู่ในระดับที่มันมากเกินไปอะมันก็ไม่ดีอยู่แล้วสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือเหมือนเรามาหาวิธีที่จะรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากความเครียดดีกว่าก็คือเราว่าทำโจทย์ไปให้แบบเยอะมากๆจนเหมือนมันเป็นสัญชาตญาณของเราไปเลยอะแบบ automatic อัตโนมัติเลยเพราะว่าพอเวลาเรามีความเครียดหรือว่ามีอะไรที่มันผิดปกติปุ๊บเนี่ยสัญชาตญาณมันจะแบบเป็นตัวประคองให้เราพอทำโจทย์ไปได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าเกิดสมมติมันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยคือเราต้องตั้งสติแล้วก็ให้ทิ้งอดีตทิ้งทุกอย่างไปให้หมดเลยไม่ใช่แบบจมดิ่งไปกับความรู้สึกแย่ๆว่าแบบเฮ้ยไม่น่าเลยวิชาเมื่อกี้เราไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะทำให้วิชาที่เหลือหรือแบบอะไรที่มันยังเหลือต่อไปอ่ะมันจะแย่กว่าความเป็นจริงก็คือเราต้องตัดความรู้สึกนั้นให้หมดแล้วก็คิดแค่อย่างเดียวว่าเออผลจะเป็นยังไงก็คือช่างมันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เราแบบตั้งไว้ตั้งแต่แรกแต่ว่ามันน่าจะโอเคกว่าการที่เราแบบดิ่งไปหมดเลยทุกอย่างพังหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราว่านะมีอะไรจะเสริม
จริงๆก็แขกก็พูดไปหมดแล้วอะ
ความจริงก็คือไอ้สองคนนี้ไม่ต้องมา จะจบแล้วทุกคนมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมเอ่ย
ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะ แล้วก็คิดบวกเยอะๆ คิดบวกสำคัญมากเลย
ก็สำหรับเราถ้าเกิดจะฝากใช่ไหมคือเราคิดว่าคนเราทุกคนอ่ะมันมีฝันได้โดยที่ฝันของเราอ่ะมันไม่ต้องแบบเป็นสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือแบบตามค่านิยมกระแสสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคนเราทุกคนมีฝันปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดเพื่อที่เราจะไปถึงฝันนั้นคือทุกฝันที่เราวาดไว้อ่ะมันต้องมีอุปสรรคขวางไว้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคือความพยายามอ่ะเหมือนเราก็จะรู้สึกว่าเออไม่ว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงคือมันไม่มีอะไรน่าเสียใจแล้วเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วผลจะออกมายังไงก็คือให้ยอมรับแล้วก็ดีใจไปกับมันว่าเออเราทำได้ผลออกมาอย่างนี้นะเราทำด้วยด้วยตัวของเราเองอ่ะมันก็จะมีความสุขแล้วเราว่านะ
คือจะบอกว่าก็อยากให้ทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะเราอยู่กับตัวเองแล้วก็เรามองที่เป้าหมายเอาไว้แล้วก็ก้าวเข้าไปไม่มากก็น้อยอะไปไปที่เป้าหมายที่เราวาดไว้อะคือวันไหนเราจะพักนะเราก็พักให้เต็มที่เลยวันไหนตั้งใจเราก็ตั้งใจเต็มที่พอเรามาอยู่จนตรงจุดนี้แล้วอะเรารู้สึกดีที่เราได้ทำสิ่งที่เราได้ทำไปอะก็คืออย่าให้เรามายืนอยู่ตรงข้างหน้าแล้วมองกลับไปว่าเฮ้ยเราไม่น่าทำอย่างนี้เลยเราไม่น่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพยายามอยู่กับตัวเองแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
เด็กม สี่ฟังนี่คืออยากเข้าหมอแล้วตอนนี้ mindset วันนี้อยากเข้าหมอแล้ว
ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามช่องนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งติ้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 ง
แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากรู้นะครับ ก็คอมเมนต์ลงข้างล่างคลิปได้ครับผม
หรือว่าอยากได้คณะอันไหนก็ request มาได้นะครับ เจ้าเจ้าของช่องนี่พร้อมทำมาก
อ่านทุก
เจ้าของช่องว่างมากค่ะ
ถ้าสมมติอยากจะติดตามชีวิตพี่ๆว่าแบบพี่ๆเป็นยังไงบ้างเรียนเป็นไงยากไหมอะไรอย่างงี้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อได้ที่เอ่อ ไอ จี นะครับ P U M I P A T J ครับผม
ของพี่ก็คือ IG แคจัง underscore lucky ค่ะ
ของผมก็ M E E P I C H A Y A ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้สรุปต้องแจกจริงๆกันเนี่ยโอ้
เอ